สวัสดีครับ ตอนนี้เรามา
เออเออ
ทดสอบเครื่องจักรตอกนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ต้องเรียนรู้ช่างมันแล้วก็มัน แมน
โอเคครับ สวย
พอตาทุน
โอเคครับสวย
เราก็ค่อยไป
ในหนึ่งกีบนะครับเราจะลองดูว่าได้กี่เส้น
จากร้านแกนะเราก็ทักก็เป็นไง ก็ไม่เอาก็เอาเพราะ
นะครับแทบไม่ได้ทิ้งเลยนะครับ
โอ้ไปเอิญเขามาตังให้เนาะพอดี
โอเค ถ้าไม้ดีไม้ปรับได้ที่ เครื่องปรับได้ที่ก็หนึ่งกีบนั่นเลยครับ เกือบไม่ได้ทิ้งเลย
โอ้คิดรอเนาะ โอ้
โอเคครับ อ่าเปิดเครื่องก่อนทุกกรณีอย่าเอาไม้ใส่ก่อน เปิดเครื่อง พอรันได้ที่ ใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปปุ๊บมือขวารอรับตรงนี้เลยพอมือขวารับนี่มือซ้ายรับนี่ อันแรกใส่ทิ้งไปเลยอันที่สองเริ่มเก็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนี่ผมว่ามันน่าจะได้สักเจ็ดแปดนะดูแล้วปรับหน่อยนึงเนาะ
เนาะลองพอละ
ขอได้สัก เจ็ดหรือแปด
อืมลองพอละ
นะหกนี่ผมว่ามัน บ้านผมขอเอาเอาเจ็ดกับแปดนะ
เอาลองพอละ
นะโอเคนะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงกลุ่ม จักสานเข่งปลาทูของอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นเข่งปลาทูจริงๆเลยมาเห็นกับตาแล้วว่าเป็นจริงตรงนี้เดี๋ยวค่อยเจาะลึกตรงนู้นนะครับตอนนี้เรามาดูเครื่องที่มาถึงชุมชนแล้วตอนนี้ผ่านการอบรมเบื้องต้นนะครับยังไม่ถึงจุดสุดยอดนะครับเราจะดูว่าการจักพอใช้ได้ไหมวันนี้โอเคเริ่มครับเปิดเครื่องเลยครับ โอเคเริ่มเลยครับ อ่าโอเค เยี่ยม เยี่ยมโอเคถูกต้องดัดไม้หน่อยนึง ช้าๆจะไม่เสียเลยนะครับถ้าเราทำให้ถูกต้องตามที่ผมสอน โอเคถ้ามันแตกก็โยนตากแดดเลย เห็นไหมล่ะครับ ไม้ตอกที่ออกมา สำหรับทำเข่งปลาทู โอเคนะครับ นี่ก็คือเส้นตอกที่ออกมาได้เสมอกันความหนาใกล้เคียงกันก็จะมาทำการสานเข่ง ขอบเข่งปลาทูก็คือชิ้นนี้ นะครับเครื่องกดอัดอยู่ตรงนี้ นะครับโอเคก็เป็นการเพิ่มมูลค่ากับไม้ไผ่ที่ให้ความชุ่มชื้นแก่แผ่นดินแล้วก็มาแปรรูปเป็นผลผลิตให้ความชุ่มชื้นด้วยโอเคครับขอบคุณครับทีนี้ก็มาดูเส้นตอกนะครับเนี่ยเส้นตอกตัวนี้ยาวจากผ่านป้องเลยห้ามห้ามมีตาเด็ดขาดเลยนะครับคนที่จักตอกจะรู้ด้วยมือก็รู้นะครับ ถ้าเป็นป้องได้อันนี้ครับบางอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับยาวตลอดเลย นะครับ ศูนย์จุดห้า มิล นะครับ ทีนี้การเตรียมก็คือผ่าไม้ให้แบนตามที่ต้องการแล้วเข้าในแนวแบนเลยเอาผิวลงข้างล่างนะครับอย่างเช่นนี้ อย่างเงี้ยครับ ในแนวแบนนะครับนี่ผิวผิวลงข้างล่าง นี่ผิวนะครับ โทษอันนี้ผิวนะครับ เราจะแบนหนึ่งเซนเซนครึ่งแปดมิลก็อยู่ที่เราแล้วก็ตัดหัวนะครับตัดหัวอย่าให้หัวเรียบเรียบนะครับ แล้วก็วางลงไปก็แค่นั้นครับ โอเคนะครับอันนี้คือในแนวแบน นะครับแนวแบนนะครับ การเตรียมไม้แนวแบน คือจับจากแบนพวกหามเข่งปลาทูกระด้งกระติบเสื่อลำแพนหรือว่าแรงต่างในแนวแบน นะครับ ต่อไปการเตรียมไม้ในแนวตะแคง ครับการเตรียมไม้ตะแคงจะมีรายละเอียดเยอะขึ้นก็คือ การผ่าไม้การเตรียมไม้จะต้องให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้นะครับพื้นที่หน้าตัด ผิวจะต้องอยู่ด้านนี้ นะครับ ผิวด้านนี้แล้วก็ต้องนอนลงไปอย่างนี้จากตะแคง นะครับเข้าเครื่องก็เข้าเครื่องในแนวนี้ นะครับเข้าเครื่องในแนวนี้เลย นะครับแนวตะแคง ครับพื้นที่หน้าตัดจะต้องเป็นหน้าตัดผืนผ้าอย่างนี้นะครับ เป็นพื้นที่หน้าตัดผืนผ้านะครับห้ามเป็นในแนวตั้งอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องวางนอนในแนวตะแคงให้ผิวอยู่ข้างนอกนี้ ครับหยิบให้กี่อันก็เหมือนกันนะครับนี่ครับ ผิวต้องอยู่ข้างนอก แนวตะแคงอย่างนี้ก็จับเป็นแนวตะแคงได้เลยนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือการเตรียมไม้ในแนวตะแคง ต้องเป็นรูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับการเตรียมไม้แนวตะแคงยาวเท่าไหร่ก็ได้แนวตะแคงนี่สามารถจับผ่านตาได้นะครับกล้องนี้เราไม่อ่านอยู่แล้ว โอเคนะครับ ต้องฝึกนะครับมีอะไรให้โทรมาถาม